สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาทำเป๋าตังจากกระดาษโดยไม่ใช้กระ อันดับแรกให้เราเตรียมกระดาษมาอ่ะ พับครึ่ง พับครึ่งอีกรอบ จากนั้นให้เราพับไปตรงขอบกระดาษตรงนี้ ตรงนี้นะให้มันเหลือที่เราพับไปตรงนี้หนึ่งอัน จากนั้นให้เราพับแบบนี้ ดูนะ พับเสร็จแล้วปุ๊บ พับไปอย่างนี้ จากนั้นให้เราพับสี่เหลี่ยมตรงมุมมันจะเหมือนมีรอย แล้วก็พับไปตรงที่มีรอย กางออก ให้เราตัดออก ตรงมุมเส้นแบบเนี้ย อย่างนี้นะเออตรงนี้ตรงนี้ ให้เรา วัดหนึ่งจุดห้าเซน แล้วตัด ทั้งสองด้าน จากนั้นให้เราตัดสามเหลี่ยมที่มันจะเป็นรอยอยู่ แบบนี้ กางออกมามันจะได้ลักษณะนี้ ให้เราพับขึ้นไปแบบนี้ จากนั้นพับลงมาไม่ใช่ค่ะ ให้เราพับสี่เหลี่ยม ที่เราตัด จากนั้นให้พับด้านบนขึ้น ให้พับด้านบนขึ้น ให้ให้พับด้านล่างขึ้น แล้วก็ด้านบนอะลง ให้มันนะ เหมือนกัน จากนั้นพับแบบนี้ แล้วให้เราพับตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ให้เอาสอดเข้าไป เหมือนกัน พับ สอด แค่นี้ก็จะได้กระเป๋าตังค์แล้ว ใส่ทั้งตรงนี้ได้ ด้านบนได้ นี่ใส่กรรไกรทางนี้ ได้ เป็นไง พกได้ด้วย ใส่ด้านบนนี้ ก็ได้นะ เก๋ อยากให้พับอะไรอีก คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาสอนพับ แน่ยังไม่บอกหรอก พาดูคลิปต่อไป